สี่ราศีทวารดวงมีเกณฑ์ยิ่งใหญ่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายค่ะ ในทางโหราศาสตร์นะคะ จะมีอยู่ 4 ราศีค่ะ ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มราศีทวารนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษราศีกรกฎ ราศีตุลและชาวราศีมังกรค่ะดวงชะตาทั้ง 4 ราศีนี้นะคะ เรียกว่าเกิดมายิ่งใหญ่สูงส่งค่ะ ดวงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมติใครค่ะที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เป็นถึงขั้นผู้บริหาร หรือว่าถ้าใครนะคะที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตนะคะ บอกเลยค่ะว่าสี่ราศีนี้นะคะ ถ้าใครค่ะตอนนี้นะคะ ชีวิตอาจจะยังไม่ดี แต่อนาคตค่ะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ขอเพียงคุณไม่ย่อท้อและสู้ต่อไป ก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะในวันข้างหน้าได้ค่ะ ถ้าใครที่อยู่ในสีราศีนี้นะคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ราศีของตัวเอง เพื่อเป็นการรับคำทำนายด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ หมอไก่ขอคนละ1ไลค์และ1แชร์เพื่อ